มาออกแล้ว ขนาดนี้ โกลเด้นบอยเป็นตัวนำล็อกเก็ตบอยเป็นตัวนำโกลเด้นเบลเป็นตัวที่สอง อัครชัยที่สาม วิวทูวินที่สี่ ทองนพเก้าที่ห้า ต่อไปเป็นดรีมเมอร์ ที่โค้งไปสามล็อกเก็ตบอยเป็นตัวนำ โกลเด้นเบลที่สอง ทองนพเก้าที่สาม ไมเนมิดแดงที่สาม ไฮน่าที่สี่ ทองนพเก้าที่ห้าต่อไปเป็นอัครชัย ที่โค้งไปสิบออกทางตรง ล็อกเก็ตบอยเป็นตัวนำ ไมเนมิดแดงที่สอง โกลเด้นเบลที่สามขณะที่ล็อกเก็ตบอยเป็นตัวนำไมเนมิดแดงที่สอง